เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Mister Shaman หมอผีป่วนชวนมาไขคดีรัก โดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่หนึ่งนะครับ พอจะรู้ที่มาที่ไปของชื่อเรื่องหรือยัง และพอรู้หรือเปล่าว่าเป็นเรื่องของใคร เกี่ยวกับหมอผีอะแหละ ถ้าใครฟังเรื่องที่แล้วมาก็อาจจะอ๋อนะ ของคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นนี่แหละก็เพิ่งจบไปเนี่ย นั่นแหละเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับเรื่องรักนี่ผีคุมนะครับ แต่ว่าเป็นหมอผีคือใครเอ่ย ถ้าใครรู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อมีคนยังไม่รู้นะ ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนนายแบบสุดหล่อประจำป่าช้า เวลาเที่ยงคืนณบ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาหุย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 ฉันคนบ้านป่าหน้าตาดูเหมือนโจร สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อสำรวยสุดหล่อแต่ไม่ได้รวยสมชื่อ เพราะบ้านผมอยู่ป่าช้าหลังวัด หรือจะพูดง่ายๆว่าผมอาศัยป่าช้าหลังวัดไปที่ซุกหัวนอน เสื้อผ้าที่ผมใส่ก็คือเสื้อแขนสั้นสีส้มลายต้นมะพร้าวที่ใช้สำหรับไปเที่ยวทะเล ส่วนกางเกงที่ใส่ผมก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นเสมอเข่าสีดำพร้อมกับย่ามผ้าฝ้ายเก่าๆที่ซ่อมแล้วซ่อมอีก จนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิม พร้อมกับรองเท้าแตะตาควายดาวที่โคตรอึดถึกทน ขนาดหมาแถววัดยังแทะไม่เข้าเลยครับ และจากที่ผมพูดมาทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมว่าผมทำอาชีพอะไร ใช่แล้วนั่นก็คือ นายแบบสุดหล่อประจำป่าช้าหลังวัดไง ทุยไม่ใช่ครับ ถึงผมจะหล่อที่สุดในหมู่บ้านก็จริง แต่สุดหล่ออย่างผมก็ทำอาชีพสุดจะเลิศเลอ perfect นั่นก็คือ อาชีพหมอผีนั่นเอง และตอนนี้ผมก็กำลังเดินกลับวัดพร้อมกับแหกปากร้องเพลงอย่างอารมณ์ดี เมื่อวันนี้ผมเจอเงินตกอยู่ที่พื้นหนึ่งร้อยบาท แต่จะให้ผมเดินผ่านไปเฉยๆมันก็ไม่ใช่ แถมผมเป็นพลเมืองดีและยังใจบุญสุนทาน ผมเลยเก็บเงินหนึ่งร้อยบาทนี้ไว้ซื้อมาม่าทำบุญกับปากท้องของตัวเอง คนทำเงินตกก็ได้บุญสำหรับต่อชีวิตน้อยๆของผมด้วย เป็นไงคนดีหรือเปล่าล่ะ ผมเดินลันลาพร้อมกับแหกปากร้องจนหมาเจ้าถิ่นแถวนี้ถึงกับหอนรับ แต่ผมหาได้แคร์ผมยังคงแหกปากร้องต่อไป เชื่อผมเธอไม่นานตีนมาแน่นอน พรึบ นั่นไงไม่ทันขาดคำ ไอ้สมรวย มึงมาขี่ไอ้ทุยอะไรตอนนี้วะฮะ คนก็จะหลับจะนอน ผมหันไปยังชั้นสองของตึกแถวที่ตอนนี้มีชายวัยกลางคนหนวดเครารกรุงรัง หัวกระเซาะกระเซิงออกมายืนหน้าหมอกบุญไม่รับ พร้อมกับหาออกมาจนสามารถเอาปลัดขิกขนาดเก้านิ้วที่เป็นสินค้าขายดีที่สุดของผมอมเข้าไปได้ทั้งดุน เอาไงลุงสมพงษ์ ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนอีกเหรอ ผมตะโกนกวนๆกลับไปก่อนลุงแกจะแยกเขี้ยวกลับมา ก็เพราะมึงมาขี่ไอ้ทุยอยู่แถวนี้ไงล่ะเว้ย ข้าถึงได้ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาเนี่ย ลุงสมพงษ์พูดพร้อมกับทำท่าจะกระโดดลงมากินหัวผมที่แหกปากร้องเพลงจะไปปลุกลุงแกเข้า เอาหน้าลุง วันนี้ผมดวงดีเจอตังค์ตั้งหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้ผมกำลังอารมณ์ดีเลย ผมจะดูดวงให้ลุงฟรีๆเลยนะ อีกสองนาทีลุงจะมีเคราะห์เกี่ยวกับน้ำ ผมพูดพร้อมกับยิ้มให้ลุงที่ตอนนี้หน้าบูดไปตูดลิงไปแล้ว ข้าจะข้อหัวเองนี่แหละถ้าไม่รีบกลับบ้านไปสักที ไอ้หมอผีเก้ ผมทำปากบุ้ยทันทีที่ได้ยิน ผมเป็นหมอผีจริงๆไม่ใช่หมอผีเก๊สักหน่อยไม่เชื่อไปถามป้าลำดวนเมียลุงได้เลย ผมเคยมาช่วยไล่ผีที่สิงอยู่ในห้องน้ำบ้านแกให้ ป้าลำดวนขอบใจผมใหญ่พร้อมกับให้กับข้าวอร่อยๆกลับมากินที่บ้านอีกด้วย เฮ้อเคราะห์จากน้ำอะไรไร้สาระ ซ่า พอลุงสำรวยพูดจบลุงแกก็กลายร่างเป็นลูกหมาตกน้ำทันทีเมื่ออยู่ๆคนจากชั้นสามของตึกเทน้ำลงมาโดนลุงพอดี นี่ไงผมบอกแล้ว ว่าลุงกำลังจะมีเคราะห์จากน้ำอ่ะ งั้นผมกลับก่อนละ ผมลาลุงเสร็จก็รีบเดินกลับวัดทันทีพร้อมกับได้ยินเสียงลุงสมพงษ์ตะโกนลั่นอย่างหัวเสียไล่หลังมา เป็นไงล่ะผมดูดวงแม่นใช่ไหมครับ จริงๆคือผมเห็นคนที่อยู่ชั้นสามกำลังถูกเมียใช้ให้ถูบ้าน ผมก็เลยเดาเอาว่าเขาจะต้องเทน้ำลงมาตรงจุดที่ลุงสมพงษ์ยืนอยู่แน่ๆ และก็จริงตามคาดลุงแกก็เลยเปียกไปตามระเบียบผมเลยเดินแหกปากร้องเพลงกลับบ้านต่อ ฉันขี่ทุยวิ่งลุยท้องนาหุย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 ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนเหือแม่ร่วง อยู่ๆผมก็วูบลงมาที่ไหนสักที่ ที่นี่เต็มไปด้วยน้ำชื้นแฉะและขยะมากมายพร้อมกับกลิ่นรันจวนชวนอ้วก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมเดินตกท่อ ถ้ามีใครรู้เข้าแล้วก็ผมได้โดนหัวเราะตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยแน่ แม่ใครร่วง เฮ้ยมีคนอยู่ในท่อด้วยหัวใจจะวาย เอ่อไม่มีแม่ใครร่วงหรอกจ้ามีแต่ผมร่วงนี่แหละ ว่าแต่พี่ชายก็ร่วงลงมาเหมือนกันเหรอ <laughs> ผมมีเพื่อนตกท่อแล้วเว้ย นายเห็นฉันด้วยเหรอ ผมได้แต่มองงงๆ ก็ในนี้มีอยู่กันแค่สองคนถ้าไม่เห็นพี่ชายแล้วจะเห็นใครแล้ว หรือพี่ชายเห็นว่ามีคนอื่นตกลงมาด้วยล่ะ พี่ชายคนนี้แปลกๆหรือจะตกท่อแล้วหัวกระแทกกันนะ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น นายลองมองฉันดีๆสิ ผมก็มองตามที่เขาบอกตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะมองไปตรงเป้าของผู้ชายคนนี้ อืม พี่ชายเป็นผู้ชายที่หล่อจริงๆแถมตรงนั้นก็ใหญ่เอาเรื่องเลยนะแต่เดี๋ยวก่อน นี่พี่ชายเป็นคนโรคจิตใช่ไหมฮะ ถึงให้ผมมองเป้าตรงๆเนี่ย ถึงของผมจะไม่ใหญ่เท่านี้แต่ผมก็ไม่ใช่โรคจิตที่ขอให้ใครมาดูหรอกนะ หน้าตาหล่อซะเปล่าแต่เป็นโรคจิตซะงั้น ไม่ใช่แบบนั้นเว้ยกูเลยอยากฆ่าคนหมกท่อ อยู่ๆพี่ชายคนนั้นก็คลั่งขึ้นมาซะงั้นผมคงต้องรีบหนีขึ้นไปเร็วๆแล้วสิ ที่ฉันให้นายดูหมายถึงร่างกายนี้ ไม่ใช่ให้มาดูใคร อ้าวเหรอ โธ่ก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกผมได้แต่ยิ้มแห่ๆไปให้พี่ชายที่ทำท่าจะกินหัวผมก่อนผมจะดูตัวเขาอย่างละเอียดอีกทีปรากฏว่าเขาไม่มีขา และร่างของเขายังโปร่งแสงอีกต่างหาก นี่พี่ชายเป็นผีเหรอ โถตกท่อตายสินะ ไม่เป็นไรนะพี่ชายถ้าผมขึ้นไปได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำบุญไปให้นะ น่าสงสารจริงๆถ้าผมขึ้นไปได้ผมจะเอาไข่ต้มทำบุญใส่บาตรไปให้เขา แต่ไม่รู้ทำไมก็ถึงทำหน้าเหมือนอยากฆ่าใครสักคนหมกท่อไม่ใช่ผมใช่ไหมะ นี่ อยากกลับขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า ดูเหมือนพี่ชายคนนั้นจะระงับอารมณ์ได้แล้วฮะ อยากดิ ใครจะอยากอยู่ในท่อน้ำเสียแบบนี้กันเล่า ตอนนี้ผมเหม็นกลิ่นพวกนี้จะอ้วกอยู่แล้ว งั้นเรามาตกลงกันมะ ตกลงอะไรของเขา ตกลงเรื่อง ผมมองอย่างสงสัย ฉันจะขึ้นไปเรียกคนมาช่วยนาย แต่มีข้อแม้ว่านายต้องตอบแทนฉันด้วยร่างกาย ฮะ ตอบแทนด้วยร่างกายงั้นเหรอ แต่ถึงผมจะยังซิง แต่ผมก็ไม่ใช่ใจง่ายแบบนั้นนะ ผมทำตาปรือแล้วถอดกระดุมเสื้อลงมาสองเม็ดพร้อมกับแหวกเสื้อออกโชว์เห็นหัวไหล่ ไม่ใช่ร่างกายแบบนี้เว้ย กูเลยอยากตายรอบสอง แล้วพี่ชายก็กลายเป็นบ้าอีกครั้ง เขาหันไปแล้วระบายอารมณ์อย่างหงุดหงิด ผมเลยสวมวิญญาณลิงพยายามปีนขึ้นไปดูแต่ไม่สำเร็จ เอาละ ตอนนี้ฉันโอเคแล้ว แต่ผมไม่โอเค ผมจะอ้วกอยู่แล้ว เหม็นเว้ย ฉันว่าฉันช่วยนายก่อนดีกว่า แล้วเราเข้ามาคุยกัน ไม่งั้นนายอาจจะได้ตายคาท่อนี่จริงๆนะ ผมนี่พยักหน้าเลย พี่ชายน่าจะคิดให้เร็วกว่านี้นะเนี่ย หลังจากนั้นร่างของพี่ชายก็หายไป เขาคงไม่ทิ้งให้ผมเน่าตายคาท่อนี้หรอกนะ แต่เหมือนผมจะคิดมากไปเมื่ออยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังผ่านมาทางนี้ ช่วยด้วยครับ มีคนหล่อตกท่อครับ ผมรีบแหกปากตะโกนเรียกก่อนที่พวกเขาจะเดินเลยไป นึกว่าคนหล่อที่ไหนตกท่อ ที่แท้ก็สำรวยหมอผีเก๊นี่เอง ไม่ใช่หมอผีเก๊นะเว้ย ผมอยากจะด่าออกไปแต่พอเงยหน้าขึ้นไปเท่านั้นแหละครับ ผมก็รีบหุบปากทันที เพราะเขาคือสารวัตรตำรวจที่ผมไปใช้บริการบ่อยๆนั่นเอง ไม่ใช่หมอผีเก๊สักหน่อย ผมบ่นอุบอิบ บ่นอะไร เอานี่ จับเชือกไว้ สารวัตรโยนเชือกมาให้ผมจับก่อนจะดึงตัวผมขึ้นไป ขอบคุณครับ แล้วสารวัตรมาที่นี่ได้ไงไหนพี่ชายคนนั้นบอกจะช่วยไงแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ พอดีมีผู้ชายหล่อๆสูงๆเข้ามาบอกว่ามีลูกหมาตกท่อเลยรีบตามมาดูเนี่ย แต่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ก่อนจะมาเจอนายนี่แหละ อ๋อแบบนี้นี่เองว่าแต่ใครเป็นลูกหมากันนะผมบอกจะหล่อ ไหนๆคุณสารวัตรก็มาแล้ว ช่วยไปส่งผมที่บ้านหน่อยสิ ตอนนี้ผมอยากจะกลับบ้านอาบน้ำเต็มทีแล้ว เฮ้ยให้ตายสิ สารวัตรได้แต่ถอนหายใจก่อนจะขับรถมาส่งผมที่วัดซึ่งผมต้องเดินเข้าไปเองเพราะบ้านผมอยู่ในป่าช้าหลังวัด ขอบคุณที่มาส่งนะครับคุณสารวัตร ผมยกมือไหว้ก่อนสารวัตรจะเดินลงมาจากรถ นายเดินไปเองได้ใช่ไหม ถามแปลกๆนะคุณสารวัตร ผมก็เดินไปมาตลอดอยู่แล้ว คุณตำรวจผมกลัวผีจังเลยครับ ช่วยไปส่งผมที่บ้านหน่อยสิ ผมแกล้งหยอกสารวัตรไปหนึ่งทีพร้อมกับบิดตัวไปมาทำเหมือนสาวน้อยน่ารักน่าสงสาร คนที่สมควรกลัวน่ะคือผีไม่ใช่นาย กลับบ้านไปได้แล้วไป สารวัตรทำหน้าหงิกก็จะรีบไล่ผม ครับครับขับรถดีๆนะครับ จริงสิ ผมกำลังหยิบสายสิญจน์ในย่ามออกมาให้สารวัตรเมื่อผมเห็นวิญญาณผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถกับสารวัตรด้วย จากที่ดูก็น่าจะเป็นคนร้ายที่โดนตำรวจยิงตายแน่นอน เอาสายสิญจน์นี่ติดตัวไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ทำบุญให้กับคนที่พวกคุณไปจับและโดนยิงตายด้วยนะ เขาตามคุณอยู่ หวังว่าเขาคงไม่เล่นงานคุณสารวัตรถึงตายหรอกนะ ผมไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรของใครได้ ที่ผมทำได้ก็แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาเท่านั้น สารวัตรก็ทำหน้างงๆก่อนจะพยักหน้าแล้วขับรถออกไปทันที ผมเลยเดินเข้าไปในวัด ผ่านป่าช้าที่เต็มไปด้วยวิญญาณคนตายที่ตอนนี้พากันออกมาทักผมเต็มไปหมด ผมก็เดินทักทายพวกเขาอย่างสนิทสนมก่อนจะเดินมาถึงบ้าน ถึงจะเรียกบ้านจริงๆมันก็เป็นกระต๊อบเล็กๆหลังหนึ่ง ข้างๆก็เป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำในตัวพร้อมกับต้นกล้วยหนึ่งกอ ภายในบ้านของผมไม่มีอะไรมากมาย มีแค่เสื่อหนึ่งผืนไว้ปูนอน ผ้าห่มหนึ่งผืน หมอนหนึ่งใบ หม้อหุงข้าว เตาแก๊สปิกนิก แค่นั้นแหละครับ ผมเดินไปหยิบเสื้อผ้าที่แขวนไว้ก่อนจะเดินออกมาอาบน้ำ อ่าชื่นใจจัง ผมตักน้ำในตุ่มขึ้นมาอาบอย่างสบายตัว แต่ผมรู้สึกแปลกๆ มันมีบางอย่างกำลังมองผมจากทางด้านบน พอผมเงยหน้าขึ้นไปเท่านั้นแหละครับ เงย ผีลามก ผมได้รีบเอาผ้าขาวม้ามาพันตัวพร้อมกับเอามือปิดหัวนมทั้งสองข้างทันที เมื่อตอนนี้ผีพี่ชายคนนั้นกำลังลอยไปลอยมาอยู่เหนือหัวผม หมดกันร่างกายที่แสนจะบริสุทธิ์ผุดพอง ตั้งแต่โตมาไม่เคยมีใครได้เห็นร่างกายของผมเลย แต่ตอนนี้ผมโดนเห็นไปยันไหนต่อไหนแล้ว แบบนี้ผมก็เป็นเจ้าบ่าวไม่ได้แล้วสิเนี่ย ฉันชื่อ เจ อาร์ ต่างหากไม่ใช่พี่ชาย อ๋อ ชื่อ เจ อาร์ นี่เอง ผมชื่อสำรวย ถึงชื่อจะดูแก่ไปหน่อยแต่ผมอายุ ยี่สิบหก เองนะ ทำไมหลวงตาไม่ตั้งชื่อให้มันเท่ๆหน่อยนะ เพราะชื่อสำรวยนี่แหละครับทำให้เด็กๆหรือคนอายุไล่เลี่ยกันกับผมพากันเรียกผมว่าลุงสำรวยกันหมดเลย พูดแล้วน้ำตาจะไหล ก็ดูแก่จริง อือหือ พูดแบบนี้เอาตีนมาถีบหน้าเหอะ ถ้าไม่กลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีข้าวไว้หุงกินแล้วก็ ผมเอาข้าวสารเสกปลาใส่ไปแล้ว แล้วตกลงมีเรื่องอะไร ถึงได้ตามผมมา ผมเดินออกมาหลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อย นายลืมไปแล้วหรือไง ว่านายจะต้องตอบแทนฉันที่ไปเรียกคนมาช่วยนายออกจากท่อไง จริงด้วยสินะ ผมลืมไปเลยฮะ เออ ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว ผมง่วงมากเลย ไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันได้มา ง่วงจะตายอยู่แล้ว ผมแทบจะยืนหลับได้แล้วเนี่ย ก็ได้ พรุ่งนี้ก็รีบตื่นมาใส่บาตรให้ฉันด้วย พูดจบ เจ อาร์ ก็กลายเป็นควันลอยเข้าไปในสร้อยเขี้ยวเสือที่ผมแอบหยิบมาจากสวนสัตว์ตอนที่ไปทัศนศึกษาตอนเด็ก ทิ้งให้ผมได้แต่ยืนงงตาปริบๆ ก่อนจะได้แต่เดินงงๆแล้วล้มตัวลงนอนเมื่อหัวถึงหมอนผมก็หลับเป็นตายทันที เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างสนุกไหมนิยายเรื่องนี้ก็ลุงสำรวยน่าจะเป็นคนดำเนินเรื่องทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามต่อด้วยนะ แม่คงจะอยากรู้กันละสิจากเรื่องที่แล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมไงก็ต้องติดตามแล้วล่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบ น้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด